เน่เจ้าเดินเข้าไปในตลาดที่คึกคักเต็มไปด้วยสีสันสดใสผักผลไม้สดและเสียงพูดคุยอันมีชีวิตชีวาของพ่อค้าแม่ค้าเขาสูดลมหายใจลึกด้วยความตื่นเต้นเตรียมพร้อมพร้อมที่จะซื้อวัตถุดิบสำหรับมื้อพิเศษของเขาเน่เจ้าเลือกผักสดอย่างพิถีพิถันโดยตรวจสอบแต่ละชิ้นด้วยสีหน้าที่ตั้งใจเขาหยิบมะเขือเทศสุกลูกหนึ่งขึ้นมาและพยักหน้าด้วยความพึงพอใจเน่เจ้าเดินเข้าไปที่แผงขายเนื้อแล้วชี้ไปที่ชิ้นเนื้อสดชิ้นหนึ่งชิ้นนั่นดูดีมากเลยเขาพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นพลางยื่นเหรียญสองสามเหรียญให้เน่เจ้าหยุดที่แผงขายเครื่องเทศและกกสูดดมกลิ่นของเครื่องเทศหลากหลายชนิดแล้วเลือกเอาเฉพาะสิ่งที่จะทำให้เมนูของเขาอร่อยที่สุดเมื่อมีตะกร้าเต็มไปด้วยวัตถุดิบเน่เจ้ารู้สึกหนักเล็กน้อยขณะถือมันแต่ก็ยังยิ้มอย่างภาคภูมิใจเพราะรู้ดีว่าอาหารมื้อนี้จะต้องคุ้มค่าแน่นอน เน่เจ้าเดินกลับบ้านตามถนนพลางฮัมเพลงเอบาบาด้วยความตื่นเต้นที่จะได้เริ่มทำอาหารลมเย็นสดชื่นพัดผ่านทำให้เขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าเน่เจ้าเดินเข้าไปในห้องครัวอันแสนอบอุ่นของเขาวางตะกร้าลงอย่างเบามือเขาพับแขนเสื้อขึ้นพร้อมพร้อมลุยทำอาหาร เน่เจ้าล้างผักอย่างพิถีพิถันเพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างสะอาดก่อนจะเริ่มหั่นเตรียมไว้ เน่เจ้าหยิบมีดขึ้นมาและเริ่มหั่นผักอย่างชำนาญสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นนาง เน่เจ้าคอยอยอใส่เนื้อลงในกระทะที่ร้อนช่างฟังเสียงสับเสียงของการกระทบกันของเนื้อกับกระทะที่กำลังสุกอย่างพึงพอใจเน่เจ้าฉีดเครื่องเทศลงไปและคนอาหารอย่างระมัดระวังปล่อยกลิ่นหอมอันอร่อยลอยฟุ้งไปทั่วเน่เจ้าตักอาหารเล็กน้อยขึ้นมาชิมอื้อมหาวิทยาลัย Perfect เขาพูดด้วยความสุขเน่เจ้าจัดโต๊ะอย่างเรียบร้อยจัดเรียงจานและชามด้วยความระมัดระวัง เน่เจ้านั่งลงและกัดคำใหญ่จากอาหารของเขายิ้มอย่างพึงพอจังหวัด เน่เจ้าพิงพนักเก้าอี้ยิ้มอย่างภาคภูมิใจในฝีมือการทำอาหารของตัวเองฉันน่าจะทำแบบนี้บ่อยๆเขาพูดพลางยิ้มกว้าง